สีแดงไหนสีแดง หืม ไหนสีแดง ไปเก็บดอกไม้บ่ ไปเก็บดอกไม้เหรอ หืม
เอ้ยเจ้าด่างคือสบายเทเอาเอากัดนะ ไอ้ไอ้ไอ้มีสู้เว้ยมีสู้เว้ยโอ้ยสิไอ้สมบัติจะอ้อเออเออ สู้มีทีบ
ไอ้นึมลิงกระเดงสตางลิง
ทีบ อ้าย โอ้ยโอ้ยสู้ <laughs> นี่เจ้าด่างสบายจังเลย สบายจังเลย วิธี วิธีปราบแมวพยศครับนี่ครับ นี่จุดอ่อน แมวไหนพยศพยศนี่ครับ มาจับตรงนี้มาลูบๆนี่ครับโอ้ยสบายจังเลยดูสีหน้าเขาเอ้ยมาตรงนี้เอ้ย เอ้ย อืมเจ้าแมวด่างครับอยู่ในบ้าน
ประเดโกนชอบ
เอ้ย เอ้ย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  โอเคครับผมวันนี้มาถ่ายเจ้าด่างให้ดูครับแมวเชื่อง นี่ครับแมวอยู่ในบ้าน ไปนอนไป โอ้ สบายแท้ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกด subscribe อุชิตับ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ